Audi TT Coupe ยังน่าซื้อ น่าคบหา น่าสนใจอยู่หรือไม่แค่ไหนอย่างไร มีอะไรต้องระวัง ผมมีคำตอบให้ครับ สำหรับเวอร์ชันที่คุณเห็นอยู่นี่เป็นตัวล็อตสุดท้ายนะครับ เขาใช้ชื่อว่า Final Icon Black นะครับ มีอะไรแตกต่างจากตัวรุ่นปกติบ้าง รวบรัดตัดความสั้นๆ ง่ายๆเลยชุดกระจังหน้านี่แตกต่างนะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านล่างนี่ต่างไปนะครับ ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้ว ยางขนาด 245 35 R19 นี่ ได้กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ ปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ได้สเกิร์ตด้านล่างนี่ครับ เป็นสีดำนะครับ นี่คือชุด Final Icon Black นะครับ ด้านหลังก็จะได้ชุดข้างหลังเนี่ยฮะเป็นสีดำด้วย นี่ชุดนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่คือจุดหลักที่แตกต่าง และเป็นตัวบ่งชี้ว่านี่คือ last lot เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทย นี่คือโอกาสสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารได้เบาะที่เป็นเบาะหนังเนี่ยเป็นหนังอัลคันทาร่าเดินได้แบบแปลกๆดีนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมผมชอบมากหนังอัลคันทาร่าเนี่ยมันเนียนมือ แต่มันจะทำความสะอาดยากนะครับ แล้วก็เปื้อนง่าย แต่พอเป็นสีนี้ก็ยังค่อยยังชั่วหน่อยนะครับพวงมาลัยกับดีไซน์ภายในเนี่ยยังเป็นใช้คำว่าร่วมสมัยแล้วกันนะครับ ยังเป็นสไตล์เดิมๆอยู่นะ ข้อดีคือใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีความลึกลับซับซ้อน ปุ่มอยู่ตรงไหนกดตรงนั้นนะครับ นี่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ควอโต้แปลว่ารถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อครับ นี่ถ้าถามผมนะ ผมชอบรุ่นเปิดหลังคามากกว่ารุ่น Roadster นะครับ ไม่รู้เป็นคนชอบรถเปิดหลังคา ทั้งที่จริง ๆ แล้วอ่ะรถที่เป็นตัวเปิดหลังคาอ่ะบำรุงดูแลรักษายากกว่านะครับ แล้วก็ไม่เหมาะเลยกับประเทศไทยนะครับ แต่ก็ชอบอ่ะชอบมันเป็นความชอบจริง ๆนะครับ ตัวกระจกเนี่ยนี่นะ พอดีเห็นไหมมันเป็นกระจกหล่น อันเนี้ยเพื่ออากาศ อ้าว ปิดล็อกเราซะแล้วเผอิญผมถือกุญแจอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ แผงข้างประตูนี่ งานเนียนดี เนียนเลยนะครับ คันนี้เป็นรถประกอบนอกนะ เป็น CBU นะ Made in Hungary นะครับ นี่โรงงานเขาอยู่ที่ฮังการีนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ โรงงานมาตรฐาน ของ Audi เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหน ก็มาตรฐานเดียวกันนะครับ ชอบอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้แม่เกือบลืมให้ดู นี่คือที่เปิดปิดฝาถังน้ำมัน มันเท่ มันเจ๋ง มันเก๋ ฮะ อ๋ออีกจุดหนึ่งฝาท้าย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือ คุณเชื่อไหม ผมใส่จักรยานมาแล้ว ฝาท้ายแบบนี้ เนี่ย พื้นที่แค่นี้ จักรยานพับได้เนี่ยใส่ได้ ถ้าคุณเป็นนักปั่นนะ คุณซื้อ Audi TT Coupe นะ เชื่อป่ะว่าใส่จักรยานได้ ผมใส่มาแล้ว ผมถอดชุดนี้ออกพับเบาะปุ๊บเอาจักรยานวาง ไปได้เลยนะครับ อันนี้ ลองเองกับตัวเองก็ยังไม่คิดเหมือนกันว่าจะใส่ได้แต่ใส่ได้นะครับ แจ๋ว หัวใจคงเดิมครับ เป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบนะครับ 2.0 ลิตร กำลังสูงสุด 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร ก็ถ้ามองว่าเป็นรถไซส์เล็ก ก็ถือว่าเยอะ แต่ถ้ามองว่าเป็นรถสปอร์ตก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถามว่าสนุกไหมสนุก เพราะใช้เกียร์ อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 speed อันเนี้ยตอบสนองได้แบบ ทันใจขับสนุกขับมัน ขับมาแล้วขับมาแล้ว เราเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราขับกันมาเยอะแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ เป็นเครื่อง 4 สูบแถวเรียงนะ นี่ เครื่องวางกันแบบแน่นๆ balance น้ำหนักอะไรนี่สมดุลดีนะครับ และ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ระบบ Quattro คือขับเคลื่อน4ล้อ ช่วยให้เวลาที่เข้าโค้งเนี่ย มันจะเกาะหนึบกว่ารถขับเคลื่อน2ล้อแน่นอนครับ การขับขี่ Audi TT Coupe ก็บอกเลยตรงๆว่าเราขับมาเยอะแล้วขับมาหลายครั้งแล้ว เชื่อว่าหลายคนก็คงดูรีวิวกันมาพอสมควรแล้วล่ะสำหรับเจ้าตัว TT Coupe ก็มาย้ำกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งสรุปแบบสั้นๆง่ายๆ เป็นรถที่ขับขี่แล้วหนึบมาก นะครับ จุดเด่นที่สุดของเขาอยู่ตรงนั้น ทัศนวิสัย ดี คือมองว่าตัวนี้เป็นรถคูเป้เล็กๆ แต่กลายเป็นว่าใช้งานในเมืองคล่องตัว และกระจกมองข้างอะไรต่างๆเนี่ยคือเคลียร์ชัดนะ เจอรถเจออะไรพวกนี้แบบชัดเลย และกระจกบานหน้าไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ทัศนวิสัยดี เคลียร์ชัดดีนะครับ ส่วนการใช้งานพวกฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ บนเนี้ย ผมขอใช้คำว่าร่วมสมัยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ถามว่าเก่าไหม แน่นอนครับ มันออกแบบมาตั้งแต่ใน ยุคก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยอยู่ยงคงกระพันกันมาเป็น 10 ปีเหมือนกันสำหรับจอ Virtual Cockpit ตอนออกมาทีแรกนี่ล้ำเลย แต่ปัจจุบันนี้ก็เฉยๆกันแล้ว ที่บอกว่าเป็นร่วมสมัยเพราะ บางคนนะไม่ชอบจออะไรใหญ่ๆ เยอะๆ อลังการอะไรแบบนี้ พอมาเจออ่ะเหมือนย้อนยุค ก็ดี นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย มี paddle shift อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ปรับเปลี่ยนเกียร์เล่นได้สบายๆ ตัว นี่ช่องแอร์ เนี่ยช่องแอร์ดีนะ เวลา บางคนไม่รู้นะว่าจะปรับยังไงสำหรับ ทิศทางใช้การหมุนครับ นี่ ตัวนี้ก็แรงบันดาลใจมาจาก ไอพ่นของเครื่องบินรบ นะครับ พวกนี้ เนี่ย ง่ายๆเลย simple แล้วก็ดีงาม แล้วก็ยังมีปุ่มต่างๆที่เอาไว้สำหรับ เราอยากฟังมีเดีย อยากฟังเรดิโออยากฟังวิทยุ ก็สามารถมากดตรงนี้ได้ map นี่เดี๋ยวกดให้ดูนะ ขึ้นมาที่หน้าจอแล้ว อันนี้แผนที่ แต่ปัจจุบันเราแทบไม่ต้องใช้แล้ว เราพึ่ง Google คือ ในยุคนู้นน่ะ ยุคก่อนหน้าที่ Google จะ อลังการแบบนี้ ก็ต้องยอมรับว่าแต่ละค่ายรถก็พยายามพัฒนาพวก แผนที่นำทางให้มีความ ทันสมัยให้มีความใช้งานได้จริง แต่มันก็ใช้เงินเยอะ แต่สุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามสู้ Google ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆ จุดใหญ่ใจความอีกหนึ่งอย่างสำหรับการขับขี่ครับ ผมชอบมากความหนึบของเขา ช่วงล่างเนี่ย วิ่งทางไกลๆแบบนี้ไม่เหนื่อยนะ การกระเด้งกระดอน นี่คุณดู นี่ถนนเส้นนี้ผมขับประจำอยู่แล้วเส้นพหลโยธินมุ่งหน้ามาสระบุรีนะครับ ก็ ทำได้ดีกว่าที่เราคาดไว้ ถามว่าจะนุ่มแบบรถเก๋งคงไม่ใช่ นุ่มแบบรถซีดาน4ประตูหรือ SUV อะไรเงี้ยคงไม่ใช่ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยหนึบตามสไตล์สปอร์ตนะครับ และที่ความหนึบมากเนี่ยเพราะเขาเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อเป็น quattro คือมองในรถ segment เนี้ย คู่แข่งอ่ะก็ไม่ได้ขับเคลื่อน4ล้อ จะมีแค่ Audi เพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ขับเคลื่อน4ล้อ แล้วมันดียังไงล่ะขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะหนึบขึ้น แล้วเวลาเข้าโค้งความเร็วสูงๆ การใส่เวลาที่เราไปขับ ในพื้นที่แบบภูเขา อันเนี้ย4ล้อเนี่ยจะได้เปรียบ เราไม่ได้เอาขับไปลุยออฟโรดอยู่แล้ว แต่เวลาโค้งขึ้นเขาเนี่ย การจิกเกาะ โค้งต่างๆ เกาะลายขับต่างๆเนี่ยรถขับเคลื่อน4ล้อจะทำได้ดีกว่ารถขับเคลื่อน2ล้อนะครับ คือง่ายๆว่าถ้าเข้ามาแรงเกินแล้วมันจะหลุดโค้ง ตัวนี้จะควบคุมได้ง่ายกว่า ตรงนี้ชัดเจนนะครับ แต่แน่นอนครับว่าพอเป็นขับเคลื่อน4ล้อมันก็ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่เรียกกันว่าอัตราสิ้นเปลืองครับ มันจะกินมากกว่า นะ แต่ พูดไปก็เหมือนผมโกหกอยากให้ดูจริงๆนี่ให้ดู ผมขับทางยาวๆนะจากกรุงเทพมาถึงสระบุรีเนี่ยนะครับระยะทางตอนนี้คือ121กิโลเมตรนะครับก่อนหน้านี้ตอนที่ผมบันทึกอ่ะ มีช่วงหนึ่งอ่ะตอนที่ครบ100กิโลเมตร วิ่งจากโชว์รูม Audi ประดิษฐ์มนูธรรมมาจนถึงสระบุรีระยะทางประมาณ100กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองตามการแสดงผลบนหน้าจอคือ 18.9 กิโลเมตรต่อลิตร 18.9 18 คุณตัวเลขนี้เท่ากับ อีโคคาร์เราดีๆนี่เองนะ แล้วดูตัวเลขอื่นๆนะอัตราความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 66-65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาที่ผมขับมา2ชั่วโมงแล้วนะตอนนี้121กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับว่าจริงๆอ่ะ คือมันมีช่วงรถติดด้วยนะที่รถหนาแน่นแบบช่วงนี้การจราจรใกล้สงกรานต์ก็จะหนาแน่นหน่อย ช่วงที่ความเร็วสูงโล่งๆพอทำได้สูงนี่คือไม่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะผมขับความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณ70ไปจนถึง120กิโลเมตรบางช่วงที่เจอไฟแดงหรือเจอรถชะลอแบบนี้ก็จะลงมาอยู่ประมาณ50กว่ามีช่วงติดไฟแดงก็มีติดไฟแดงในตัวเมือง2ทีนะครับช่วงหนาแน่นอะไร ช่วงที่รถเยอะๆอ่ะก็ชะลอก็มีนะครับ ฟังแล้วเหลือเชื่อมาก แต่ตามการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่หลอกเราหรอก16เอ้ย19อ่ะ 19.2 ณเวลานี้ครับ โหมดที่ใช้40กิโลเมตรแรกผมใช้โหมด Dynamic ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองอ่ะขึ้นมาตอนระยะทางที่40กิโลเมตรเนี่ย 16.8 แต่ พอมารวมพอเปลี่ยนโหมดมาเป็น Efficiency นะครับช่วง80กิโลเมตรหลังเนี่ยเป็นโหมด Efficiency ตัวเลขดีขึ้นมาเป็นจาก16นะดีขึ้นมาเป็น19เลยนะ เหลือเชื่อมากๆยังไม่ได้ไปลองในเมืองนะครับแต่ถ้าตัวเลขในเมืองเนี่ยผมว่า ไม่สู้ดีหรอกยังไงก็ต่ำ10แต่เดี๋ยวจะไปลองอันนี้ขับแบบปกตินะไม่ได้ขับแบบกระโชกโฮกฮากไม่ได้ขับ บูล้างผลาญนะครับขับธรรมดาเหมือนเราใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปคนปกติทั่วไปนะครับ ได้ตัวเลขมาแบบนี้เลย เหลือเชื่อมากๆโอ้โห เบรกดีงามตามสไตล์ Audi ตัวนี้ เอาอยู่แล้วไม่หัวทิ่มด้วยเขาจับแบบเนียนๆเลย ความรู้สึกคือหนึบ เป็นรถที่ผมขออนุญาตใช้คำว่าหนึบได้เปลืองมากๆช่วงล่างก็หนึบเบรกก็หนึบ นะครับ นี่ เนี่ยความเร็วเนี่ย110แล้วคือพอจังหวะว่างเราก็เหยียบขึ้นมาตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองก็ยัง 19.2 อยู่ดี โอ้โห เหลือเชื่อ เห็นตัวเลขแล้วยังตกใจเหมือนกัน แต่ในเมืองเนี่ยน่าจะต้องกินหนักกว่านี้ แต่เรายังไม่ได้ทดลองนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ตอนท้ายๆแล้วกัน พวงมาลัย handling ดีมากนะครับ คมคือ จังหวะที่เปลี่ยนเลนแบบเร็วๆอะไรเงี้ย เอาอยู่เลยสบายๆเลย เป็นรถที่ขับสนุกครับ บอกเลยว่าขับสนุกมากๆ อ่ะเบรก ในเรื่องของศูนย์บริการและการบริการหลังการขาย หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นตัวแทนใหม่นะครับ เป็น Meister Technic แล้วเนี่ย เสียงบ่น เสียง ตำหนิติติงเกี่ยวกับบริการหลังการขายนี่หายไปอย่างเยอะมากๆนะครับ คือเขาปรับรูปแบบใหม่ รวมถึงราคาอะไรที่ลดลงและมีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ คือในส่วนของการรออะไหล่บางส่วนถ้าเป็นอะไหล่ จำเป็น เขา air freight มาเลยนะครับ ถ้าจำเป็นแบบเร่งด่วนแล้วขาดจริงๆนะครับ เพื่อให้ คุณลูกค้าไม่ต้องรอรถนานนะครับ ไม่ต้องรอซ่อมนาน โชว์รูมศูนย์บริการ กำลังขยาย แต่อาจจะไม่ได้ขยายเยอะมาก เพราะมันจะต้องเป็นไปตามสัดส่วนของยอดขายนะครับ ยอดขายเนี่ยอยู่ประมาณปีละ1,000 คัน โชว์รูมในปัจจุบันเนี่ยครอบคลุมทุกภูมิภาค แล้วเขาก็ใช้ตัวของระบบ Roadside Assistance ก็คือมีรถยกมาช่วย อันนี้ก็จะช่วยได้ คุณอาจจะอยู่จังหวัด ห่างไกลไม่ได้มีโชว์รูม ก็ใช้ตัว Roadside Assistance ช่วยได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการ service ก็เรียกรถ มา service ถ้าไม่อยากขับเองนะ เรียกรถ mobile service หรือ เรียกรถยก ขึ้นยานแม่แล้วก็เอาไป service ก็ทำได้ครับ ไม่หนักหนาสาหัส ผมบอกอย่างนี้แล้วกัน ขึ้นอยู่กับระยะทาง 1,500 ถึง 3,000 บาท บอกเลยไม่เกินนี้ นะครับ เพราะว่าหัวเมืองต่างๆ จุดที่เป็นศูนย์บริการเนี่ยครับ มันจะอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆ หัวเมืองของภูมิภาคต่างๆ เพราะฉะนั้น เวลาเรียกรถยก เรียกรถสไลด์ให้เข้ามาส่งเนี่ย มันระยะทางไม่น่าจะไม่เกิน 200 กิโลเมตรนะครับ อยู่ในกรอบนี้ ผมว่าก็พอไหวอยู่ นะครับ กับการเรียกรถยกมาเพื่อเอามา service เลย บทสรุปสุดท้าย คุณก็จะต้องถามผมว่าน่าซื้อน่าคบหาไหม มองในมุมของการเป็นรถสปอร์ตถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้1คัน ที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความสนุกสนานในการขับขี่ คันนี้ใช่ ตอบโจทย์ตรงนั้นได้ตรงเป๊ะมากๆนะครับเน้นในเรื่องของความเป็นคูเป้ในแง่ของการเป็นตำนานนี่คือรถ สปอร์ตในระดับตำนานของแบรนด์ Audi ที่ยังไม่รู้นะครับในอนาคตว่า จะ กลับมา มี TT เวอร์ชัน generation ใหม่หรือเปล่าแต่นี่คือโอกาสสุดท้ายนะครับในการเลือกซื้อเป็นเจ้าของ แบบมือเดียวป้ายแดง นะครับ นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วเพราะว่าตาม แผนงานที่ทาง Audi AG ได้ประกาศเอาไว้คือจะไม่มีการพัฒนารถสปอร์ตคูเป้ไซส์เล็กแบบนี้อีกต่อไป นะครับอันนั้นคือที่ประกาศมาล่าสุดแต่ที่แอบได้ยินมา กระซิบมา มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร ไม่แน่ ก็อาจจะกลับมาได้อีก แล้วก็ถ้าจะกลับมาแน่นอนตัวนี้ก็จะทรงคุณค่าขึ้นมาอีกทันทีเพราะว่าเขาก็จะต้องนำเอาโครงร่างเดิมเนี่ย มาพัฒนาต่อยอดขึ้นไป นะครับอาจจะมาในรูปแบบของไฮบริดหรืออาจจะมาในรูปแบบของ EV อันนี้ยังไม่รู้ หรือจะยังเป็นสันดาปอยู่ 100% แต่น่าจะไม่แล้ว ยังไงก็ต้องมีระบบไฮบริดจะเป็น Mild Hybrid Plug-in Hybrid หรือ Hybrid ต้องรอดู นะครับ สรุปสุดท้ายถามว่าค่าตัวระดับนี้คุ้มค่าไหม ก็บอกแบบนี้ครับถูกใจเท่าไหร่ก็ไม่แพงครับ และเสียเงินทั้งที ต้องมีความสุข แน่นอน มาทดลองขับดูแล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันสนุกมันตอบโจทย์เรื่องความสุขของคุณได้ เสียเงินทั้งทีต้องมีความสุขครับซื้อได้เลย Audi TT Coupe และตัวเลขสุดท้ายครับ ไปกับสระบุรี 266 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 18.6 กม.ต่อลิตรผมขับไปทั้งสิ้น 4 ชั่วโมงครึ่ง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โห ตัวเลขเหลือเชื่อมาก แต่เนี่ย ของจริง ขับจริง สำหรับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองกับการขับขี่ในเมืองครับวันนี้มาลองขับประมาณ 2 ชั่วโมงเส้นทางสยามจุฬาแล้วก็ออกไปทำธุระแถวบางกระเจ้านะครับกลับมาที่สามย่านจุฬาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงระยะทางประมาณ 54 กิโลเมตรอัตราสิ้นเปลืองเลขที่ออกคือ 11.9 กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วเฉลี่ย 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้งานในเมืองจริงๆนะแล้วตัวเลขออกมา 11 กว่าเหลือเชื่อมากๆแต่จริง อันนี้ขับแบบธรรมดาเลย ไม่ได้เร่งไม่ได้กดคันเร่งหนักนะครับขับแบบปกติจังหวะเร่งแซงมี นะครับก็วิ่งพระราม 3มีอะไรประมาณนี้ครับก็โอ้โหช่วงที่อยู่ในเมืองแบบตอนแรกที่ออกมานะครับตัวเลขแบบแย่ที่สุดนะอยู่ที่ประมาณ8นิดๆประมาณ8กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะขับรถเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ทำอัตราสิ้นเปลืองได้แบบนี้ประทับใจครับ อีกจุดหนึ่งที่เกือบจะลืมพูดถึงไปก็คือเวลาที่เราจอดติดเครื่องไว้อย่างเงี้ยครับ ใน เวลาติดไฟแดงหรืออะไรก็ตามเนี่ย แอร์เนี่ยคือเครื่องยนต์ดับเพื่อประหยัดพลังงานแต่แอร์เนี่ยนะ มีแต่ลมมีไอเย็นออกมานิดเดียว มันจะมีแต่ลมเลยอันนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า ถ้าเป็นประเทศเมืองหนาวไม่มีปัญหาแต่เราประเทศเมืองร้อนแอร์มันจะไม่เย็นเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้เขาติดเครื่องขึ้นมานะครับเพื่อที่ นี่นะ เพื่อที่แอร์มันจะได้เย็น ไม่ใช่อะไรแต่นี่ก็ดีนะมีระบบหมุนวนอากาศที่เปิดค้างได้ ดีเลยล่ะ